อาชีพแฟนเศรษฐี ปันปันสุทัตตาห่าง 14 ปี รวยไม่แพ้พ่อ รักใหม่ห่าง 14 ปี รวยอู้ฟู่ ทิ้ง 3 ล้านไว้นั่งเล่น อาชีพแฟนเศรษฐี ปันปันสุทัตตา ยอมเคลื่อนไหวหลังมาร์ชเปิดตัวหวานใจ คบกันมานานกว่า 5 ปีแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวปันปันสุทัตตา กับแฟนหนุ่มนอกวงการไบรท์อนันต์ที่อายุห่างกันถึง 14 ปี โดยสาวปันปันได้อัปเดตว่าตอนนี้แฮปปี้เพิ่งจะครบ 5 ปีไปเมื่อเดือนที่แล้ว 5 ปีที่ผ่านมาปรับตัวกันค่อนข้างเยอะ มีปัญหาระหว่างทางเหมือนคู่อื่นๆ สำหรับปันรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถึงแม้จะไม่ได้หวือหวาเราก็แฮปปี้ ยอมรับว่าคบคนที่โตกว่าทำให้เราความคิดเปลี่ยนไป คบมา 5 ปีกังวลเลขอาถรรพ์ไหม ก็รู้สึกว่า 7 ปีอาถรรพ์กว่า ยอมรับว่ามีอาถรรพ์เหมือนกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดอยู่เหมือนกันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ แต่ก็ผ่านมาได้ พร้อมเผยว่าตอนนี้เรียนป.โทอยู่หนักมาก เรียนมาได้ครึ่งเทอมแล้ว เหมือนชีวิตหายไปครึ่งหนึ่ง เหมือนเราต้องสละอะไรบางอย่างออกไป เราก็สละเรื่องดินเนอร์ออกไปก่อนช่วงนี้ แต่เราก็จัดการเวลาได้เลยตัดสินใจเรียนต่อ ส่วนที่มาร์ชจุฑาวุฒิเปิดตัวแฟนสาวปัน สาวปันปันเผยว่า เราถ่ายละครด้วยกันเจอเขาเรื่อยๆอยู่แล้ว เขาก็เล่าให้ฟังกับพี่มาร์ชเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นพี่น้องก็จะอัปเดตชีวิตให้กันฟัง ที่ผ่านมาไปถ่ายละครด้วยกัน มาร์ชก็เล่าให้ฟังว่ากำลังคบก็รู้สึกว่าน่ารักดี ส่วนตัวยินดีกับมาร์ชเขาแฮปปี้เราก็แฮปปี้